สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ
สวัสดีครับ
ทักทายกันบรรยากาศยามแลงๆ
อืม
มายามแลงก็ต้องถามว่า พี่น้องได้หยังกินแลงจ้า
ถามซุมื้อ
พี่น้องได้หยังกินแลงน้อจ้า เออ
<laughs> แต่ก็
แซ่บๆเด้อจ้า
ก็ยังมีคนตอบมาอยู่เดะสาวน้ำยืน
กินเผื่อแหน่ มื้อวานเพิ่นว่าอิหยังเกาะ
เออ
ผัดอิหยังเกาะ พริกทะเลอิหยัง
อืม บักหลายอย่างหนึ่งแม่น
แกงใต้เพิ่นว่านั่นน่ะ
อืม
ประมาณนี้ล่ะโอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
อืม เป็นตาแซ่บนั่นแหล้วเนาะ
ฟังชื่อนำเพิ่นก็เป็นตาแซ่บ ขอบคุณหลายๆค่ะ ลางเทื่อกะ อ่า ตอบช้าแหน่เด้อก็มาตอบผ่านคลิปเอาละกันเนาะ
อืม อืม
ได้หยังกินแลงกะแซ่บๆ เว้าเรื่องแนวกินนี่เนาะ คิดฮอดสมัยจัดรายการ
สมัย สมัยแต่กี้แม่น จัดรายการตอนแลง
จัดรายการวิทยุใหม่ๆ อืม
อืม จัดรายการวิทยุตอนแลง
แม่น และ
เอฟซี ก็หลายคือกันเดะ
ตอนแลงตอนเที่ยงล่ะแต่ว่าอยู่ในช่วงยุคใหม่ๆ
แม่นๆอือๆ
ยุคสมัยเขียนจดหมาย
อืม
อ่า เอฟ ซี เขียนจดหมายมาหา
เฮ้ย มันต้องยุคเก่าติซั้นน่ะ
อ่า ยุคใหม่ๆ <laughs> เฮาน่ะจัดใหม่ๆ แต่ว่ายุคเก่าๆ สมัย
<laughs> เว้า
สมัยหยอดตู้โทรมาจั่งซี้อ่า
เว้าย้อนไปประมาณจักซาวห้าปี
<clears throat> ก็บ่ปานนั้น จักยี่สิบนี่ล่ะ
สามสิบปี <laughs>
จักยี่สิบนี่ล่ะนะคะ
เออ
ก็จะมีแม่ออกคำตำแหน่งประจำดีเจคนจน
<coughs> พู้นน่ะ <chuckles> ต่อเบิ่ง ต่อเบิ่ง
ขอเพลงมอบให้ทุกคน
<chuckles> เออ
บ่ว่าสิอยู่หม้องใด
พู้นน่ะ
ฟ้าวเปิดปั๊บ บ่ได้บังคับแต่ห้ามขัดใจ
พู้นน่ะ <laughs> เป็นมาซุรุ่นเนาะแม่ออกคำหรือว่า
เห็นบ่ <laughs> เว้าถึงว่าคันเฮาเฮาเว้าประเด็นดราม่งดราม่าก็เรื่องแม่ฮักน่ะ
<chuckles> เออ แฟนคลับนี่เนาะเออ อืม อืมนั่นล่ะ
มันก็คล้ายๆกันกับแม่ออกคำนี่ล่ะพี่น้องเออ
แม่น สมัยแต่กี้ ยามเที่ยงก็สิมีน้องน้อง
แม่น แม่น
อ่า เราจัดรายการก็สิซื้อ
กับข้าวกับน้ำแม่น
ตำบักหุ่ง อ่าซื้อ ลาบ ซื้อต้มเข้ามากินนำกันอยู่
มัน
สถานี
มันมีทุกวงการอยู่เดะเออ
แม่น บัดตานี้ตอนแลง
จ้ะ
อืม หน้ารถนี่เต็มเลย เวลาจัดรายการสิเอามอไซค์ไป
อืมจ้ะ จ้ะ
อ่า เพราะว่าสถานีก็อยู่ใกล้ตลาดเนาะ
จ้ะ
บัดตานี้ จัดรายการแล้วจักผู้ใดเป็นผู้ใดแหน่ อั่น ขนอันนั้นขนอันนี้
จ้ะ
ผลไม้แหน่
จ้ะ
อาหารการกินกับข้าวกับปลา
แม่น
ขนมาแล้วบ่ได้ซื้อจักมื้อพี่น้องแต่กี้แม่น
บ่ได้ซื้อพี่น้อง เงินเพิ่นก็เอาใส่ไว้ให้นำ
แม่น ก็คือในลักษณะแบบว่าวันพิเศษเนาะ
<laughs>
วันเกิดจั่งซี้เนาะ
เออจ้ะ
เออ
ก็ก็ถือว่า
อืม
นี่เขาเอิ้นว่า อ่า ก็จะมีนี่ล่ะเนาะ ประมาณว่า
อืม
อ่า ถ้าแม่นศิลปินก็สิน่าประมาณแม่ฮักพ่อฮักนี่ล่ะพี่น้อง
แม่น
บัดตานี้คลิปนี้เราสิคุยกันเรื่องหยังเนี่ย
คลิปนี้น่ะเมื่อกี้
อา
บ่แม่นแต่กี้ล่ะ ประมาณจักสามสิบนาทีนี่ล่ะ
อา เพิ่งเห็นแม่นบ่เจ้าคลิปนี้
อ่ามีคอมเมนต์เด้งขึ้นมา
อา มีคอมเมนต์เด้งขึ้นมา
อืม
อ้าว
บอกว่าพาไปส่องทะเบียนรถ อ่ารถไอ้
อืม
เพิ่นว่ารถอิหยังเกาะ รถเทรลเลอร์เพิ่นเพิ่นเรียกว่ารถเทรลเลอร์เพิ่น
รถลากรถลาก
เพิ่นพิมพ์มานะ
รถลากรถสไลด์ อ่า
อา จริง ๆมันเป็นรถลาก รถสไลด์
ของ
อา ของพ่อรุ่ง
ของพ่อรุ่งแหน่ว่าซั่นโอ้ยแต่หลายคนรู้ตั้งนานแล้วทะเบียนรถเพิ่นนี่
เออ ที่อีหล่า อืม บ่ แต่ว่าเพิ่นนี่คอมเมนต์มา
อืม ก็จะมีคนบ่ทันรู้อ่า
ที่อีหล่าเออขึ้น ขึ้นเมื่อเช้านี้เพิ่นว่า เอ้า
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
อืม
นางงามรถลากนี่
<laughs> นางงามรถสไลด์
นางงามรถสไลด์เทพีสันติภาพ
<laughs> ม่วนถูกใจ <laughs>
พอดีหัวตัวละเนาะเออ
เออ
เทพีสันติภาพ
<chuckles>
เทพี
อืม
เทพีรถสไลด์พี่น้อง
สมัยแต่กี้เนาะ ผู้ใดเป็นนางงาม
ม่วนซะแล้วเออ
Miss Universe บ่
เออ
เขาสิหารถแบบรถแห่น่ะเนาะเออ
นี่เด้อีหล่าอุ๋งอิ๋งคือกัน
<laughs>
นี่ล่ะพี่น้อง บ่มีไผเล่นนำกันเล่นกับพ่อฮักนี่ล่ะเขาเอิ้นเนาะนี่เล่นกับพ่อรุ่งอ่า
เออ <chuckles> เออ คือด้วยความที่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เดะพี่น้องอืม
อ่ากับนั่นเด้เห็นบ่
นั่น
นี่
เลาะ
นางงามรถ อ่า สไลด์มาโบกมือ
อืม
<laughs> โบกลูกโบก พอดีหัวบ่พี่น้องว่าเอ้า
โอ๊ย ปาน
เออ พอดีหัวบ่พี่น้องว่า
สิเป็น สส. ไปหาเสียงบ่ หรือจั่งใด
<laughs> บ่พอดีหัวย้อนอยู่เด้พี่น้องแม่นบ่นี่ล่ะ
เออ
เราก็ได้ยิ้มได้หัวกับลูกสาวนี่ล่ะเนาะ
<chuckles> ความตารักความตารัก
อ่า เพิ่นบอกว่าให้ส่องทะเบียนมาฝากมาต้อนแหน่ว่าซั่นบ่เอ้า
อืม อืม อืม
พี่น้องก็ได้เบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่
อ่า
แต่ว่าคนอื่นเว้า
แต่อยากให้เราเว้าเป็นคลิปเออ
คนอื่นเว้า
อืม
ก็อาจสิบ่หมานส่ำเราเว้าจั่งซี้ <laughs>
บ่บ่ เพิ่นอยากให้เราเฮ็ดคลิปอ่า
<coughs> เออเพิ่นบอกมาอีหลีพี่น้องอืม
เฮ็ดคลิปว่า ว่ามีคนอื่นเขาพาไปส่องไปหยังหั้นนะ
อือ ๆ ๆ ๆ
อั่น สาวน้ำยืนก็เฮ็ดนำแหน่จั่งซี้
อืม ๆ
มีเดะ ลางเทื่อเราบ่ทันข่าวจั่งซี้
แม่น ๆ
เอฟ ซี ก็จะมา อั่น แม่น้ำยืนเว้าข่าวนี้แหน่จั่งซี้ก็มี
แม่น ๆ
ทักแชตมาบอกเลยให้เราเว้าข่าวแบบนั้น ก็ขอบคุณหลายๆ แต่ว่านี่รถสไลด์รถลากพ่อลุงเด้เนาะนี่
อิหยังทะเบียน
อันทะเบียนรถมันคือหมุนอุ้ยปุ้ย
<laughs>
<laughs> พ่อลุง
<chuckles>
<laughs> ว่างั้นเขาไปเบิ่งไลฟ์สดอีหล่าอยู่เดะ
อืม
เพิ่นสิกินแจ่วฮ้อนกันบ่ ก็เลยว่าโอ้ย
อิหยังนะ
ที่แรกก็คิดว่าอีหล่าจะพักผ่อนเลยบ่แวะไป
หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ บ่
อ่า เอาไว้มาจากกรุงเทพจั่งสิไปว่า อันหนึ่งสามหนึ่งศูนย์
บ๊าย
คือสิแม่นคักอยู่ดอก เบิ่งคักอยู่บ่ตัวหนังสือเจ้าชัดอยู่บ่
หนึ่งสามหนึ่งศูนย์
นี่ล่ะเนาะ คือสิแม่นอยู่ดอกเนาะ เบิ่งชัดอยู่บ่เจ้า
อืม แม่น ๆ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์
เบิ่งชัดอยู่บ่ อ่ะ บัดตานี้
ขอมาก็จัดให้
จากขอมาจัดให้ก็เอามาเบิ่ง แต่ว่าต่อเนื่องจากหันติละบัดตานี่ นี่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  อุ๋งอิ๋งเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปจั่งใดเดี๋ยวนี้
ก็เบิ่งติล่ะนี่ อีหยังนั่นหัวเขียวๆนั่น
อิหยัง ใส่หน้ากาก
หอบ
บ้า
หอบตัวอีหยังนำนั่นจะเบิ่งอยู่น่ะ
<coughs> ใส่หน้ากากกับ
<laughs> โดมาโดอยู่
มนุษย์ต่างดาวบ่นั่น โอ้ <laughs> อ๋อ มนุษย์ต่างดาวเลาะ
เบิ่งติล่ะนี่นี่เห็นบ่ล่ะ
ความเป็นตารัก ความขี้เล่นอืม
จะแม่น อ่า ออกช่วงคอนเสิร์ตจักเทื่อนี่เป็นหยังล่ะใส่หน้ากากแบบนี้
จัดเต็มเสียไปเลย <laughs> ต้องเอาไปให้แม่เวอร์ใส่
คือสิต้องหัวเนาะ
<chuckles> ช่วงตลก อุ๋งอิ๋งออกแล้ว <laughs>
บ่แล้วแม่เวอร์ก็ธรรมดาแม่นบ่เออแต่ถ้าอุ๋งอิ๋งใส่แบบนี้ขึ้นคอนเสิร์ตนี่พี่น้องเอ้ยสิเกิดหยังขึ้น
<laughs> <chuckles> อืม
ตาฮักพี่น้องพอได้หัวอยู่เนาะ
พอได้หัว
เออพอได้หัว
ในมื้อ
ในเมื่อในมื้อ
อ่า ในมื้อวันหยุดก่อนเดินทางไปทัวร์
อ่า ถือว่า ถือว่าเป็นมื้อเดินทาง
อา
อ่ามื้อเดินทางแต่ว่าพ่อเอกเพิ่นก็อาจจะเดินทางมื้ออื่นพู้นล่ะเนาะ
นี่ล่ะ อืม ๆ
ออกแต่เช้าติแม่นบ่
แม่นๆ
ออกแต่ดึกออกแต่เช้าไปแบบนั้นอ่า
พู้นน่ะโอ๊ย ขึ้นรถ
เบิ่งติล่ะ
สไลด์ม่วนแรง ถูกใจ
บ่มีหมู่เล่นนี่แหล้วเนาะลูกเอ้ย
พ่อรุ่งก็ตามใจลูกสาวว่า แต่ <laughs> พาเลี้ยวพาวนอยู่นั่นล่ะ
ก็ยังว่าลูกสาวเนาะ
เออ <chuckles> พามาเบิ่งแล้วพี่น้อง
เออก็ยังว่าลูกสาว
พามาเบิ่งแล้ว
อา
เออ
เอาพามาส่องพามาเบิ่งแล้วล่ะพี่น้องค่ะได้หยังกินแลงก็แซ่บๆพู้นน่ะแต่ละคน
อืม ปื
<laughs> แต่ละคนบ่ธรรมดาเด้พู้นน่ะเห็นบ่
๊ดเนาะ
<laughs> พี่น้องได้เห็นแล้วล่ะคลิปคลิปเหล่านี้พี่น้องได้เห็นแล้วล่ะนะคะก็เว้าสู่กันฟังอีกเนาะเพราะว่าเพิ่นทักมาเพิ่นว่าสาวน้ำยืนเจ้าคือบ่ส่องทะเบียนรถพ่อรุ่งนำหมู่อา
ใส่หน้ากากเป็นตาหัวแรงเออ อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ส่องให้แล้วเด้อ
บ่ยาก ขอมา
ส่องให้แล้วอา
ขอมา
ขอมาว่าซั่นเนาะ
จัดให้ <laughs> โอ๊ย เดี๋ยวเอาใหม่ก่อน
จะแม่นคักหลายสงสัยสิหิวข้าวแลงพี่น้องไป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 หากินข้าวแลง
<laughs> อืม
มือกลองเลาก็ไอไอเลาบ่สำบายจักเทื่อพี่น้อง
อากาศอากาศ
เลาบ่สำบายจักเทื่อว่าซั่น
ข้างนอกกับข้างในเข้าออกเข้าออก อากาศมันต่างกันแรงสาวน้ำยืน
เออ จ้ะก็จะแม่นเนาะดูแล
ก็เป็นธรรมดา
เบิ่งแยงสุขภาพ
ข้อยก็ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ปีแล้วเดะสาวน้ำยืนอายุแม่น
อายุเนาะเออคนเรานี่มันก็เป็นไปตามอายุเนาะ
แม่น ยี่สิบห้ายี่สิบหก แล้วเดะบัดนี้ปีหน้า
เดี๋ยว
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ไปแฮ่งสิเป็นหนักกว่านี้
<chuckles> เจ้าเว้าโตกลับอยู่บ่
ฮะ
เจ้าเว้าโตกลับอยู่บ่
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก <laughs> บ่แม่น
ฮะแม่นบ่เจ้าเว้าโตกลับอยู่บ่
บ่
ฮะซื้อเลขบ่กลับตับแตกเด้เขาเจ้าว่าเพราะฉะนั้นยามเจ้าเว้านี่มันก็จะมีโตกลับแม่นบ่ฮะ
<laughs> <laughs> ตัวแรก ตัวแรกซะ ตัวหลังบ่ไหวมันหลายโพด
ฮะ โอ๊ยพี่น้องเอ๋ยจะเป็นคักหลายนะคะ
<laughs>
ก็เว้าสู่กันฟังคุยกันทั่วๆไปพี่น้องค่ะอาจจะบ่ได้ออกมาไลฟ์สดเพราะว่ามันใช้เวลายาวเนาะเป็นอ่าลางเทื่อถ้าเราไลฟ์นี่ว่าแต่ขึ้นไลฟ์นี่มันก็จะไปครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหนึ่งไปสิเพราะฉะนั้นเฮ็ดเป็นคลิปมาทักทายกันแบบนี้มันก็จะสั้นกว่า
อืม แม่น แม่ น ๆ ๆ อื ม จั่งได้ จั่งได้เบิ่งกันดู๋ พอได้หัวนำซุมเจ้า เออ คือสิบ่ผิดกันจักเทื่อน้อเพิ่นเว้า
โอ๊ย
ผิดอยู่หวา
ผิดซุมื้อ
ผิดซุมื้อ
เออผิดซุมื้อ
ผิดญ้อน
ผิดญ้อนเลาเก็บผ้าช้า
<laughs>
เลาซักผ้าช้าบ่ทันใจ <laughs> เอาไปล่ะ
<laughs> ก็บอกแล้วว่าอย่าเว้าแรงหลาย ข้อยตกใจ <chuckles> คันสิใส่ผัวซะเว้าม่วนม่วนซั้นตั่วล่ะเนาะ
<laughs> โอ๊ยเนาะจะเป็นคักหลาย
<laughs>
ไปละค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามอยู่ดีมีแรงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ